คุณลุงเขาขายอะไรอ่ะ
จำได้ไหม ครับ
ลุงขายอะไรอ่ะ
ลุงขายเลยครับ
ขายตะกร้าไว้ครับผม
ขายอะไรนะ
แต่ว่าหัวหน้าคนเอานี่ได้กินมาหันนี่ครับผม
อ๋อ
ขายตะกร้าไว้
ขายตะกร้าไว้
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปลงไปนี่คุณลุงก่อนแป๊บนึง จะไปทำบุญพอดีไง
โอ้โอ้ขอบคุณหลายๆครับหัวหน้าเด้อ
ลุงจะไปทำบุญพอดี ขายอะไรเท่าไหร่
อันนั้นสองร้อยแปดสิบบาทครับผมตัวใหญ่ตัวนี้กับนี่มันเหลือจะไปสี่ร้อยถ้าขายสามร้อยห้าสิบครับสามร้อยก็เอาไปแล้วเมื่อกี้นี่ละหน้าน้ำม้วนนะเพิ่นเอา
อ๋อ แล้วลุงเดินมายังไงเนี่ย
คนก็ลงมาพัฒนาการพุ่นน่ะก็ได้ขายอยู่เซเว่นวังหันก็ได้สามสี่หน่วย
เออ
อันนี้ว่าสิมาเซเว่นตัวนี้ร่องมันคำๆน่ะนะก็ได้ขายอีก
จังหวัดไหนครับ ลุงจังหวัด
จังหวัดอุบลครับผม
อ๋อ มาจากอุบล
<laughs> ครับผม
โอ
อ๋อ
้
อ่ะมีจังหน่วย อันนี้หน่วยเท่าไหร่
ตัวนี้มันสองร้อยแปดสิบผมลดให้ไปสองร้อยห้าสิบครับผม
อ่า
เออตัวนี้
แล้วลุงขาเจ็บด้วยอ่ะ เอาขึ้นรถเลย
โหสุดยอดมาก
ลุงเอาขึ้นรถผมเลย
ว้ายมันสิใส่ผิดรถหน่อยๆนึง
นี่ยังก่อ
มันสิใส่หลมหมดเนี่ยนี่
ใส่ไปโหลดครับ บีมา
อ้าว
เอาขึ้นปอร์เช่เลย
แล้วมาเถื่อไอ้กาบ้างมั้ย
ผมเป็นยังครับ มา เอาขึ้น เอาขึ้นรถนี้เลย
โอ้ย
ยัดลงไปเลย
เออหัวหน้า
อุดหนุนลุงเลย
ใจร้ายครับผมมาแปดกิโลสี่สายมาว่าได้ขายเว้ยเจ็บผมเจ็บนะต้องคนใจคุณทุกท่านก็ถือว่าเหมาไอ้ดาราบานนี่อ้าว
คิดเป็นบอลุงคิดตังเป็นบอเดี๋ยว
โอ้บ่บ่คิดว่าเป็นแล้วครับเฮ็ดจังไดเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวนับไผ่เดี๋ยวนับไผ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อมาหาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไปออกก่อน
โห เมื่อยปะครับ
มันก็เมื่อยธรรมดาคนหากินนี่ล่ะครับคนทำมาหากินมันก็ต้องเมื่อยทำการงานทำงานมันก็ต้องเมื่อย
ลุงซื้อว่าอย่างนี่
นี่คือโจทย์ครับผม
ซื้อ
คือโจทย์
ซื้อโจด
ครับผม
ลุงโจด
ครับผมจะลองเต่าผมหรอกตัวนี้ผมเป็นตะฟ้องใบ
โอ
อื้
ย
ม
น่ารัก
เป็นตะฟ้องใบจะเตรียมใบนะ
เอาเมิร์ดนี่สิเอาไปแจกคนครับ
โอ้ยขอบพระคุณในหลายหลายเลยเออเจ็บผมเจ็บเวลาส่วนคนใจบุญคุณท่านมาถือมาเหมาให้เราบานนี้ เออ
โอ้ลุงสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
ปล่อย ผมขยางเป็นหัวโค้งเจ้าคุณนะผมก็ได้ขายอยู่เซเว่นหันมานั่งอยู่เซเว่นน่ะพี่แต่พี่หาหน่วยอย่างละ
ขาเป็นอย่างลุงนี่
ขาโดนมีดขอตัวครับโดนตัด ตัดตัด
ตั้งแต่จะปีแล้ว
ตั้งแต่เขาเรียนอยู่ปหนึ่งครับผม
อ๋อ
ตัดคือที่ผมยางกลับจากโรงเรียนเขาเขาก็จะขาไก่นะเขาถึงมีดขอนั่นใส่ไก่ไก่มันเดินอยู่หนทาง
เออ
มันเป็นถนนประปาดอกแต่ก่อน ผมก็ยางมานับรับกันมันก็คือผมผู้เดียวนะที่ว่ากำเด่นของเขาน่ะนะ
อ๋อโดนมีด โดนมีดตั้งแต่ปหนึ่ง
ครับผม เออตั้งแต่เขาโรงเรียนอยู่ปหนึ่งคุณน่ะละ
ตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
ว่ามันหาสิบกว่าอะไรล่ะ
ลุงห้าสิบแล้ว
หาสิบห้าหาสิบหกกว่านะ อืม
สู้ๆนะครับ
สู้ไปทุกวันละเอ้ยซ้ำ
สู่ไปสู่ไปอันนี้หนึ่งสองสาม
เออ
สี่ใบละเท่าไหร่อันนี้
เพื่อกันครับผมราคาเดียวกัน
สองร้อยห้าสิบ
ครับผมซ้ำกันตัวนี้ครับผมมัน
หวายอย่างดีเลยพี่เนี่ย
เออแต่ว่ามันมัน
หวายอย่างดีเลย
มันจะเดือนมูแต่ตัวนี้เท่านั้นนะครับผม
โอ้ยนอนนอนนอน
เออ โอ้ย
อันนี้เท่าไหร่ครับลุง
ตอนนี้มันใบเหลือแต่ใบสี่ร้อยนะล่ะ
โอเคเอาหมดแหละอ่ะ
เอาโอ้ยขอบพระคุณในหลายนะล่ะเอ้ย
อ่ะบีเอาขึ้นรถเลย เอาขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอถือไปให้ลูกกัน
พ่อบ่เป็นหยังค่ะพ่อบ่เป็นหยัง
รถไม่เอา
พ่อบ่เป็นหยัง
โอ้ยมันดีใจหลายนี่ล่ะล่ะ โอ้ยดีใจหลายครับผม
อ่ะ เอาขึ้นเอาขึ้นรถ
เดี๋ยวน้องน้องดิวไอ้เซลฟี่หน่อยแฟนคลับแฟนคลับ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นับบอสถึกหรอกลุง
ว่ามันคิดจักบาทนะผมก็บ่ฮู้จัก
ลุงปกติลุงขายหมดเนี่ยได้เท่าไหร่
ใบละสองร้อยห้าสิบนะครับผมที่ให้
สองร้อยห้าสิบมีกี่ใบบีไปนับมีกี่ใบอ่ะมาพี่มาพี่มา สีได้ขับรถเลยขึ้นรถเลย
ผมผมว่าไปจอดบนทุกคนก็ได้ครับผมมันบอกมองนี่มันอันตรายผมว่ามันหัวโค้งนะ
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นผมดูแลอยู่ไม่เป็นไร
เท่าไหร่ สี่ใบ
ฮะ
สิบสี่ใบเดี๋ยวดู
ดูแลอยู่ไม่เป็นไร้
โอ ยขอบคุณนะครับผม
จ้าจ้าจ้า
ลุงมานี่เร็ว
ฮะ
มีสิบสี่ใบเดี๋ยวผมหารให้
ครับผม
สองร้อยห้าสิบคูณสิบสี่แล้วก็มีใบ สี่ร้อยอีกสองใบ
ครับผม ครับผม
สิบสี่ใบเป็นสามพันห้า สามพันห้าบวกแปดร้อย เป็นสี่พันสาม
ครับผม
อ่า
มันอยู่กับตัวนี้ล่ะ
แม่เป็น
มันดีกว่าหัวคิดคนพุ่นนะตัวนี้
ครบเนาะลุงสี่พันสาม
ครับผมครับผม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบให้ลุงหมื่นหนึ่งเด้อ
เอ้ย
สู้ชีวิต ให้ให้ให้ลุงสู้ชีวิตสู้ชีวิต
เออ โอ้ยอย่ามาใกล้ผมครับผมมันมันเหี่ยวมันมันมันข้าว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับลุงบ่เป็นอย่าง
มัน มันไม่แต่เหือน่ะนะครับผม
ลุงอันนี้ผมให้กำลังใจเด้อเก็บเอาเก็บไว้
ครับผม ครับผมโอ้ยขอบคุณที่หลายหลายเด้อ
ครับ
เออขอเจ้าอยู่ดีไม่แห้งเดียวงานการสร้างของเจ้าให้รุ่งเรืองเข้ามาขาเกินให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวเจ้าให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองเจ้าให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเจ้าแข็งแรงกิจการงานนี้ก็รุ่งเรืองครอบครัวเจ้าห่างไกลจากโรคร้ายอันตรายทั้งปวงขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเจ้าเด้อหล่ะเอ้ยสาธุ
เก็บไว้ใส่เด้อลุงเก็บไว้ใส่
โอ้ยดีใจหลายครับผมเฮ้ยมัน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 มีแต่เหียครับผมมันมัน
อากอดเนี่ยกอดเนี่ย ว่าเป็นอย่างดิวกับมะผมกับมาจากความจนคือกัน
ครับผมโอ้ย
เก็บไว้
ดีใจหลายหลายเลยล่ะนี่ฮะ
กลับจังใดนี่ ยางกลับจังใด
บ่บ่ยากหรอกครับผมเวลากลับผมก็นั่งรถกลับเอาเลยครับผม
ไปไปน้ำผมบ่
ไว้บ่ครับผม
ขอบคุณนะคร
เออครับผมขอบคุณหัลายๆนะครับเด้อ
บ เป็นกำลังใจเด้อ
เออ
เจ๊ถ่าย
ครับ
ลุง
หน่อยเด็
ผม
ลุงน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ โอ้ยดีใจหลายหลายขอบคุณ
กุญแจรถ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
หลายๆนะลูกเลย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เออ ไอ้อยู่ดีไม่แห้งการงานยังไปถึงเรื่องเวลาเด้อ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ ขอถ่าย
ได้ครับลุงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บ
คุณพารักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวเจ้าให้มีความสุขความเจริญ
ครับเนี่ยสอง
ที่ช่วยได้กินได้ยาก
ขอบคุณนะครับลุง
คุณลุงสู้คุณลุงสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
โอ้ยดีใจหลายครับผม
คุณลุงสู้ชีวิตมากเลยครับเป็นกำลังใจนะลุง
ครับผมขอบคุณได้หลายเด้อหลายเลย
ขวดน้ำครับ
เออมันหมันมันหมันเด้อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บให้
บ่บ่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมเก็บไปถิ่มก็ได้หรอก
เดี๋ยวผมเก็บให้
ครับผม
สู้ๆเด้อ
ครับขอบคุณได้หลายหลายเด้อ
จับมือเนี่ย
โอ้ยมือมันก็โอ้ย
จับมือเนี่ย
ขอบคุณได้หลายเด้อหลายเอ้
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ยอยู่ดีไม่แห้งการงานยังกระรุ่งเรื่องได้ละ ไอ้คุณพารักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวเจ้าไม่ต้องความทุกข์ความเจริญ
มาถ่ายรูป
มาถ่ายรูปอันนี้
เด้อหลายเอ้ยสาธุ
ดูมานานแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยดีใจหลายวันนี้ครับผมไม่ขายวัดขายเพียงไงละบาท
ลุงเข้าบ้านเลยนะ
ครับผมติดตามแล้วครับผม
เข้าบ้านเลยนะ โอ้
สุดยอดเลย
โหดีใจได้แบบได้อุดหนุนลุงพอดีลุงขาเจ็บด้วยอ่ะ
ขาเจ็บเดินลากมาตั้งไกลแล้ว
อันนี้นิติอยู่แถวนี้เหรอครับ
อืม
ไปชาติ
ไปผมกลับแล้วครับเด้อ
ครับลุงครับ
เอออยู่ดีมีแรงทุกทุกคนเลยล่ะถ้าสิย่างขายครับเป็นดีละ
ป่วยบ่นี่เจ็บป่วยบ่
มันก็ มันก็แข็งแรงดีอยู่เลยล่ะครับผม
แต่ลุงกลับได้นะ
ครับได้ครับผม
ว่าให้ผมไปส่งบ่
ว่าว่าครับผม ว่าเลยเป็นหยังหรอกล่ะว่าก็นั่ง
เก็บดีๆเด้อตังน่ะ
ครับผมเอาไว้แล้วครับผม
เก็บดีๆไปกลับได้แล้วครับ
ครับโอ้ขอบคุณหลายหลายเด้อ
ขอบคุณครับ
ลุงน่ารักมาก
เออไปย่างกลับก่อนละวานนี่
ครับวันนี้ได้อุดหนุน
โอ้ยดีใจหลายครับคนหลายเลย
กลับแล้ว เอาใส่รถเลยเอาใส่เอาใส่รถ บ๊ายบายกลับแล้วครับ
อ่า